สวัสดีครับพบพ่อครับอุปชแนลอีสานบุกเบิกหลังจากที่เฮากรีดยางแล้วพี่น้อง รอหยอดน้ำกรดไปสิพาไปเบื้องน้ำตกไปยังอีคิวไปนำทางไป ไปพี่น้อง นำทางไป นำทางพี่น้องไป เบื้อง พี่น้องไป ครับ ยางกำลังไหล ลงไปนี่เลย ลงไปน้ำตกเลย ทางอีพ่อลงไปเลยนี่
ว้าย
มีหม่องลงบ่ล่ะ
ปาด
มันลงได้อยู่ ค่อยๆค่อยๆ
โอ้
นั่นดิห้อยลงอยู่นั่น ลงไป
ลงได้ว่าสัน
เอาลงได้อยู่ฝุ่นน้ำน้ำใสขนาด เลิกขนาดครับพี่น้องพี่ นี่ปลายางลงมานี่ เออจับหันค่อยๆลงไป โอ้โหทางสั้นเดี๋ยวสิมาแต่งทางลงใหม่อยู่
ขาลง
กล้าแล้วเนาะ ลงได้ไปเย็น เอาอยากเบิ้งหมองงามๆก็ต้องลงไปทำไมมัน จับเอาเขี้ยนั่นไหม
นี่บ่
แม่น เออ ว่าเป็นหยัง
ยาขาดเลย
เบิ้ง อีพ่อจะลงมา อึ๊บ เอาถือเอากล้องกัน ไปได้ปะเนาะ เขี้ยบ่ขาดถูกไหม อึ๊บ เอา ถืออุ้ย ถือถือเอากล้องอ้าว เบิ้งอย่าง เอาถือเอาไว้ ได้ตก
บ่ตกบ่ตก
ว่าจะลงมาดิ อึ๊บ
อีบอกขายยาวเนาะ
อึ๊บ
อ่ะ
คุณครับภาพบรรยากาศพี่น้องน้ำตกขึ้นไปพี่ขึ้นไปทางที่เหนือ ลงเท่าไว้นี่ละลงเท่า ขึ้นไปพี่น้ำน้ำไปมันบ่มีอันนั่นเด้
ว้าว
มาไหมฮะ
กดเลิกเลย
มาไหม ถอดลงเท่าไว้นี่ละ ไปน้ำก็ได้
เอาอี อีบัวถอด
พุ่นย่างออกหน้าพุ่น
ถอดไม่นี่
เอาไว้นี่สิขึ้นมานี่อยู่ย่ำขึ้นนั่น เอา ไหลตกใส่เนาะไปย่าง ไปพี่น้อง ภาพบรรยากาศครับ ท่องป่าเหมือนนี่ภาพอีคิวสั่งบุกป่า
ว้าว
พุ่นครับหลังจากที่เขากรีดยางแล้ว นี่จักน้ำมันไหลมาแต่ไสมันบ่มีอันนั้นเด้ครับ บ่มีบึงบ่มีหนองแต่ว่ามีน้ำออกบ่เบิ่งสิพาไปครับ จากการกัดเซาะของฝนสุปีสุปีเฮ็ดให้ห้องลึก
ว้าวพี่น้องน้องคนใส
ไป กรีดยางมาแล้วพี่น้องไปครับ
น้ำใส
ไปย่างย่าง ย่างไปพุ่น
เรื่องแม่ปุ่นคิดได้ลิ้น
น้ำไปเบิ่งมันน้ำมันมาแต่ไสมันคือ
ธรรมชาติว้าวน้ำใส
ไหลอยู่เบิดปีเด้อนี่ น้ำอยู่เบิดน้ำใสดีเด้อพี่น้องไหลอยู่เบิดปีเด้อครับนี่
ว้าวโคตรเลิกเลย
ไหลทั้งปีครับบ่มีว่าสิบ่ไหล เบิดปีตลอดปีตลอดชาติครับอยู่นี่ครับหลังป่ายางเฮา โอ้โหเพียงแข็ง
น้ำลึก ระวังลื่น
มันบ่มีหนองบ่มีบึงนะครับน้ำออกบ่อเอาเอง เป็นการกัดเซาะเป็นหินนะครับนี่ เป็นหินครับ กัดจากพุ่น พื้นพื้นเก่ามันครับตะกี้เป็นห้องเพียงเขาเขานี่ ไปครับ ไปเรื่อยอีคิว พี่น้องน้ำเย็นบ่บอกพี่น้องเนี่ย น้ำเย็นบ่บอกพี่น้องนะ พี่ครับบรรยากาศพุ่นนะครับ พื้นดินสูงสูงพุ่นครับ น้ำกัดเซาะลงมาจนเป็น โศกเป็นห้อง ว่ามีป่า เป็นสั้นหินครับเป็นสั้นหิน สั้นหินเข้าไปย่างไปเรื่อยๆครับ ฮะ ว่าน้ำตกแล้วบ่ ไปครับพี่น้องเบิ่งดู นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับ กับอุปคือชาแนลอีสานบุกเบิก พี่น้องพี่น้องเราอยู่ไสพี่น้อง มาเราบ่น้ำตก นี่ครับพี่น้องภาพบรรยากาศ ครับ
ระวังมือนะยางมันหักหมดอ่ะ
มันเป็นหยัง มีป่าพร้อม อีคิวมีป่าพร้อมเนี่ย หมื่นบ่ ระวังอีคิวหมื่นเด้อ เอาครับ ภาพบรรยากาศป่าก็มีพี่น้อง เล่นเลยเล่นเลย อึ๊บ น้ำตกจะเป็นสั้นครับ เป็นสั้นครับตอน หลังจากที่เขากรีดยางมาครับนี่ครับ งามขนาด ธรรมชาติครับธรรมชาติสร้างให้เราครับหัวให้เขานี่แหละครับ อึ๊บ น้ำตกครับ คือบ่เล่นล่ะ มีป่าอยู่น้ำใสดีขนาดพี่น้อง เออไปสำรวจไปคุณครับเพิ่นไปสำรวจ มีปะ อยู่ไส บ่ วายมาอาบออกดีๆเบิ่งป่ามีอยู่ ไปนั่งให้พี่น้องนั่งตรง ครับพี่น้อง
เฮ้ยปลาปลา
ระวังเมือนลงหัน ครับภาพบรรยากาศครับพี่น้องน้ำใสขนาด ธรรมชาติสั่งครับ
พี่น้องปลา
มีป่าบ่คิว
นี่ ว้าว ปลา ปลา
น้ำตกทางห้วยดุนจานเฮาครับพี่น้อง ป่าอยู่ไสมีอยู่บ่
น้องว่าเบิ่งเรียน
น้ำใสดีวะ น้ำใสดีขนาดเล่นขนาดเนี่ยเพียงได้ดิ นี่พี่น้อง สบายครับ พ่อครับอูปกชแนลอีสานมึงเบิกอู้ป่าไป นี่พวกไหนซื้อเบียร์มากินนั่งกินที่นี่นะ ที่นี้เปิดเพลงใส่ครับ ซื้อเบียร์
เฮ้ยน้ำเปลี่ยนสีพร้อม
ฮะ
น้ำเปลี่ยนสี
เดี๋ยวแล้วอีคิวใส่ไปใส่จากน้ำใส่ใส่
สาป่าก่อน ค่อยๆเฮ้ยป่าป่าป่า
ปลาบน
ว้าว
อยากละหนาวบานเพื่อดีพ่อที่จอดน้ำกรดแล้วได้บาน
ไม่ยากหรอกมะนาวหรอก
ดีครับพี่น้องทีมของงามน้ำคำนาดี ประตูสู่ดินแดนดงไม้เตียดเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนะครับเฮา
เฮ้ย
หลังจากเขาเกี่ยยางมาแล้วครับมาเบิ่งน้ำตกอยู่หลังไอ้สวนยางเฮาครับ
เฮ้ยพ่อเป็นทอม
เป็นทำมือระวังป่าขาบเด้อ
มันเป็นทอม
มาพักผ่อนหน่อยครับธรรมชาติสร้างขึ้นครับดีขนาด
มันเป็นทอม
เอิ้นพี่น้องน้ำเย็นบ่บอกพี่น้องน้ำเย็นบ่
เย็นอยู่ครับ
มาครับพี่น้องครับ
เฮ้ยอยาก
อาบหัวแม่ที่ไข้ข้อน่ะ
บัว
เนี่ยอาบเงี้ยนี่บ่
แมน เฮ้ยมองนี้
เลือกปานใดนี่
มองนี้น้ำมันก็มีมองไหลออกมา
บ่หันน่ะ มีน้ำไหลออกมาหันพร้อมน่ะ
นั่นดิ
อ่ะพี่น้องครับ ภาพบรรยากาศระวังนะนี่มือนะนี่
ทำไง
มันเป็นขีดตะลึง
ทำไง พ่อ
นี่ครับมันจะเป็นหนึ่งสั้นสองสั้นไปครับลงไปพูนพุ่นครับ
พ่อ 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 พ่อ
ครับ
พ่อนะ
เย้อีหยังเอามันสอดหันซะบ่
แม่น เอาเบิ่งอันนี้ มุดเดี๋ยวบ่ดิ
สิบ่ได้อยู่บ่
หมาหยอกน้ำ ว้าว เฮ้ยน้ำคน
พี่น้องครับนี่แหละมาผ่อนหย่อนใจครับ
อุ้ย
เข้ากับกรีดยางมาเข้ากับมานั่ง เมื่อยฟังเสียงน้ำตก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาท่องเที่ยวหลัง หลังสวนยางครับมีน้ำตก ตามธรรมชาติครับ พ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม การใช้ชีวิตของอุปคือ Channel ครับลูกชาย ในช่อง YouTube อุปคือ Channel สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้อง เอ้ย
มวนพี่น้องมวน
เออมวนมวน มวนพาพี่น้องเล่น